สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแลงของมื้อวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะ ในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางลาวพัฒนา 3 แนวทาง 3 อาจารย์นะคะ พี่น้องคะ ก็สิมีแนวทางจากพ่อเต้าสารคามนะคะ ปู่ 578 นะคะ แล้วก็แนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ ซึ่งแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดางวดที่ผ่านมาเนี่ย ลาวให้วิ่งรูด 3 นะคะ วิ่งรูด 3 นะคะ เข้าโตวิ่งรูด 3 แล้วก็เข้าโตจับคู่ 3 โตเนี่ย หลวงพี่ลาวจับคู่ให้ 832 นะคะ เข้าโตตัดเลน 8338 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้แอดก็เลยได้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางลาวพัฒนาของทั้ง 3 แนวทางในคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก่อนที่สิเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดนะคะ อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้อง เอามานี่นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากทั้ง 3 แนวทางวันนี้นะคะ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ มื้อนี้นะคะ แอดมีแนวทางลาวพัฒนานะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้ก็มีแนวทาง 3 อาจารย์ 3 แนวทางเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ เฮาก็เข้ามารับชมแนวทางของอาจารย์ทั้ง 3 ท่านเลยเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ในคลิปนี้นะคะ ก็สิมีแนวทางของพ่อเต้าสารคาม ปู่ 578 แล้วก็ของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ อาจารย์แรกนะคะ มื้อนี้นะคะ เป็นของพ่อเต้าสารคามนะคะ ลาวพัฒนามื้ออื่นนะคะ พี่น้องคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดบนล่าง 2 ค่ะ พี่น้อง วิ่งรูดบนล่าง 2 นะคะ ตัวเลขของพ่อเต้าสารคามมี 21 23 24 25 27 26 20 28 29 นะคะ พ่อเต้าลาววงกลมอยู่ที่ตัวเลข 21 กับ 26 ในชุดนี้ขาด 22 ตัวเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ขาด 22 ตัวเดียวนะคะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอนะคะ แนวทางของพ่อเต้าสารคามก่อนหมู่มื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก่อนหมู่ในคลิปนี้นะคะ บ่แม่นก่อนหมู่ของสำนักอื่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก่อนหมู่สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะ ของพ่อเต้านะคะ ลืมบอกสู่ฟังเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของพ่อเต้าลาวให้วิ่งรูด 5 กับ 6 นะคะ ตัวเลขของพ่อเต้างวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางที่ 2 สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่น้อง แนวทางตัวเลขจากปู่ 578 ค่ะ งวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของปู่ 578 ปู่ลาวให้วิ่ง 5 กับ 6 นะคะ ตัวเลขวิ่งแล้วก็จับคู่บ่เข้านะคะของปู่นะคะ แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นนะคะ ของปู่ลาวเข้า 99 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เข้า 99 ค่ะ งวดนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 นะคะ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ค่ะ ตัวเลขก็สิมี 82 92 86 96 80 90 66 22 แล้วก็ 00 นะคะพี่น้องคะ 82 92 86 96 80 90 66 22 00 ในคลิปนี้ แนวทางปู่ลาวบ่ได้เน้นตัวเลขมาให้นะคะ จะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อว่ามักชอบตัวเลขตัวใดของปู่ 578 นะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอด้วยนะคะ แนวทางสุดท้ายสำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ หลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ งวดที่ผ่านมานี่นะคะ หลวงพี่ลาวให้วิ่งรูด 3 นะคะ เข้าโตวิ่งรูด 3 แล้วก็จับคู่ หลวงพี่จับคู่ตัวเลข 3 ตัวให้ 2 คู่นะคะ หนึ่งใน 2 คู่ก็สิมีตัวเลข 832 นะคะ 832 เข้าโตตัดเลนโตทั้งหน้า 8338 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็สรุปว่าของหลวงพี่ลาวเข้าทั้งตัววิ่งรูดนะคะ แล้วก็เข้าตัวจับคู่ 3 ตัวตัดเลน 2 ตัวนะคะ เข้ามาเป็น 8338 นะคะ งวดนี้หลวงพี่ลาวให้รูด 6 นะคะ วิ่งรูด 6 ค่ะ ตัวเลขก็สิมี 961 596 นะคะ 61 63 65 67 69 69 นี่เป็นตัวกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เป็นตัวกันเนาะ ตัวเลขที่หลวงพี่ลาวขีดเส้นใต้นะคะ มี 961 ค่ะ 961 61 แล้วก็ 63 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัว แล้วก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะ ถ้าสิให้เข้าตลอดไปนี่ ตั้งแต่แอดเฮ็ดคลิปมานี่ 3 ปีนี่บ่ทันได้เคยเห็นนะคะ ว่าอาจารย์ท่านใดสิเข้าแบบคงกระพันชาตรีแบบนั้นนะคะ พี่น้องคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ เข้ามาหลายๆงวดแล้วก็หลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คือจั่งว่าล่ะพี่น้องเอ้ย เอาแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ละบุคคลเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้มาแบบนี้ เพิ่นก็แบ่งปันแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาขอขอบบุญขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากทั้งสามท่าน สามอาจารย์ในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ ขอบบุญขอบคุณปู่578 นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพ่อเต้าสารคามนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ